1 2 3ทีนี้คนไม่ดีเขียนเลขไปก่อน เอาคนดีเขียนเลยค่ะ 1คนดีจะต้องมีลักษณะเป็นแบบไหนคะ 1 คนดีต้องมีมารยาทหนูเขียนเลยค่ะ คนดีต้องมีมารยาทคำนี้เลย และถ้าเป็นคนไม่ดีล่ะคะ คนไม่ดีไม่มีมารยาท ไม่มีมารยาทนะคะ คนไม่ดีไม่มีมารยาท หนูต้องเติมคำว่าไม่มี แต่คนดีนี่คือเขาจะมี เข้าใจไหมคนดีมีมารยาท คนดีจะเคารพกฎหมายบ้านเมือง ที่สอง คนดีเคารพกฎหมาย เพราะคนดีเนี่ยจะมีมารยาท ถ้าเราจะเอาเพื่อนของเราเนี่ยไปบ้านของเรา ถ้าเราไปบ้านของเพื่อนปุ๊บ ไปเปิดโทรทัศน์เขาเลย ไปเปิดตู้เย็นเขาแล้วไปกินอาหารของเขาเลย ไปหยิบจับโทรศัพท์แล้วก็เอามาเล่นโดยไม่รับอนุญาต หรือไปหยิบเอาเสื้อผ้าเจ้าของบ้านเขามาสวมใส่เลย หรือเข้าไปในห้องนอนของเพื่อนเราโดยไม่ได้รับอนุญาตเลย สิ่งเหล่านี้ดีหรือไม่ดีคะ ไม่ดีนะ ดังนั้นการที่เราจะไปบ้านเพื่อนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีคือการเคารพนะ ความเคารพในบ้านของเขาต้องขออนุญาตก่อนนะคะ คนดีเคารพกฎหมายบ้านเมือง เติมบ้านเมือง